สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สมุทรปราการบ้านเกิดวันนี้ส้มอยู่แถวอำเภอพระสมุทรเจดีย์จะพาทุกคนมาขึ้นเหนือที่ร้านกาแฟสาวเหนือเจ้า
ค่ะ
เข้ามาด้านในร้านได้กลิ่นไอความเป็นบ้านล้านนามากค่ะ มีการตกแต่งด้วยของเครื่องใช้ ไม่ว่าจะเป็นผ้าตุงล้านนา โคมยี่เป็ง แล้วถ้าเราแหงนขึ้นไปมองบนเพดาน เราก็จะเห็นการตกแต่งของร่มบ่อสร้าง ร่มผ้าแพรเชียงใหม่ ที่มีการวาดลวดลาย แสดงให้เห็นความเป็นภาคเหนืออย่างชัดเจน มาถึงร้านกาแฟสาวเหนือแล้วจะไม่ทานกาแฟได้ยังไงล่ะคะ ที่ส้มสั่งมาเป็นอเมริกาโน่ร้อน เมล็ดกาแฟที่นี่ใช้เป็นเมล็ดกาแฟดอยช้าง จะมีกลิ่นที่หอมและรสชาติกาแฟที่เข้มเฉพาะตัว นอกจากกาแฟแล้วก็ยังมีชาด้วยนะ อย่างที่ส้มสั่งอีกหนึ่งเมนูวันนี้นั่นก็คือน้ำผึ้งมะนาวค่ะ รสชาติหวานซ่อนเปรี้ยวนะแก้วเนี้ย ดื่มแล้วสดชื่นมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับร้านกาแฟสาวเหนือ กาแฟบรรยากาศสไตล์ล้านนา ไม่ต้องขึ้นเหนือแล้วนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เลยค่ะ ตั้งอยู่บริเวณเส้นอำเภอพระสมุทรเจดีย์หน้าหมู่บ้านชนาการร้านเปิดทุกวันนะคะ
เจดีย์
ตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึง 6 โมงเย็นจากกันไปนะคะ
ก่อนค่ะ
ฝากไว้ด้วยเพจสมุทรปราการบ้านเกิดค่ะ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวและข่าวสารดีๆ ที่เกิดขึ้นในจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งของกินของใช้รวมไปถึงบุคคลสำคัญต่างๆ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ชื่อว่าสมุทรปราการบ้านเกิดค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปกด Subscribe นะคะ ได้ไม่พลาดข่าวสารและเรื่องราวดีๆ ที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการค่ะ